แฟบไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาต่อกันกับ Witch House part ที่สองฮะพร้อมกับแขกรับเชิญคนเดิมเลยครับ
พระเอกครับ
<laughs> มามา เออถ้าเกิดคุณไม่กล้าอยู่คุณก็ดูพื้นเดสก์ท็อปผมแล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเออเพลินอื้อหือ
อ่า เผื่อไม่พอกินสเปคเครื่องด้วย
อีกไกลแค่ไหน โอ้โหรีดเลย
มาเดี๋ยวอ่านให้เดี๋ยวอ่านให้
อ่ามีมี
ในบ้านนี้การเปลี่ยนแปลงด้วยพลังของแม่มด
มีล่ามแปลภาษา เวทโอ้โห
นะฮะ
witch magic
อ่า
มันชักเริ่มแปลกๆครับเนี่ย
ไหน ไฟล์ต่อไปไฟล์ต่อไป
ชิป
ชึบ
key key do not open ไอ้กุญแจไม่สามารถเปิดประตูได้
อ๋อ กุญแจ ต้องไม่เปิดในบ้านของแม่มดมีบางอย่างมันอยู่ในกุญแจแปลมั่วแปลมั่วแปลมั่ว
อยู่ <sighs>
โอ้อะไรเนี่ย Funny Story
เรื่องสนุกเหรอ
ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีผู้ชายคนรวยคนหนึ่งอะไรนะผู้ที่เอาคาร์ฟูซึ่งไปเจออะไรตะกร้าอะไรที่เต็มไปด้วยสมบัติเออและตะกร้าของเขารู้สึกว่าได้หักลงมาในป่าแห่งหนึ่ง
แตก แตก <laughs> แตกเลยทีเดียว
เนี่ยอ่า
Compassing his dog
แต่เขาก็เจอกับนักล่าแล้วก็หมาของเขาและชายผู้นั้นชายคนรวยผู้นั้นก็ไปหากับมือสังหารอืมแล้วก็เอาตาใกล้ๆกับไอ้ตะกร้านั้นแล้วเลือกระหว่างจะตกลงเรือเอ้ยรีบรีบไปเถอะ
ไปแล้ ว ไม่เอาเอ้อ
ไหนรีบเหรอเฮ้ยเก้าอี้สั่นนี่เก้าอี้สั่น
อย่าทำกูเลย
เฮ้ยเต่าเก้าอี้สั่นเมื่อกี้เห็นอยู่
กูจะหัวเราะทำไม กูไม่คุยกับมึง
อ้าว
<laughs> ไม่ไหวแล้วห้องนี้ โอ
มันมีคน้
ย
ล่องหนได้
<laughs> โอ้ย เสียงในเกมมึง อืม ล็อกอีก ผ่องเช้าล็อกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
save แบตเตอรี่
อ๋ออ้าวล็อกเก็ตอีกเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย โอ้โห
save แบตเตอรี่
ห้องนี้ ห้องนี้ แมวคุยเป็นเพื่อนกูหน่อย
ทำไม เดี๋ยวเอ้ยโหเมื่อกี้ห้องนี้ไม่สำรวจเลยสำรวจก่อนดิอ้าว save อีก
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอลดเสียงอะ <laughs> มันตกใจ กูสะดุ้งเลยนะ
อ๋อเหรอครับอ่าเดินเลยครับเดินเลย
ก็ก็คุณไม่ได้ยินเสียงนี่นา อะไรเนี่ยโลงแก้ว
<laughs>
มึงซินเดอเรลล่าเหรอเฮ้ย
อะไรเนี่ย มันมีหุ่นอยู่ตรงนี้โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ่น
อะไรเนี่ยฉันรู้สึกว่าเหมือนมีตากำลังมองฉันอยู่
อืมกูไม่อยากกดแซดต่อแล้วอะใครได้ตัดคลิปตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
<laughs> ต่อดิต่อดิจริงๆต่อดิ
เออเอาไง
กดเลย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
โอ้อย่าช้า
อู้วิ่งแล้ววิ่งเออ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 
อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อ้าวเดินต่อดิเดินต่ออย่าไปกลัวครับมันก็แค่สิ่งที่เรามองเห็น
สิ่งที่เรามองเห็นแล้วกูได้ยินเสียง โอ้ย
อย่าอย่าอย่าไปแคร์ครับเข้าไปต่อเข้าไปต่อ
ก็ถ้าเกิดคนดูรำคาญนี่ทำไมผมเดินจึงอย่างนี้คุณต้องลองมาเล่นเองครับผม แล้วคุณจะรู้ว่า
โอ้ไม่ต้องเล่นเลยครับแค่ดูคุณผมก็หลอนแล้ว
ว้ามันมันมันแตกแล้ว
อะไรแตก
มันมันจะทุบโลกมาแล้วไอ้หุ่นหาลากันอะ
ประตูไม่ล็อกอีกโอ้ เฮ้ยทำไมไม่เข้าไป
ตัดคลิปตรงนี้ได้ไหมเนี่ยอืม วิโอลาทำไมต้องมีบ้านนี้ด้วย
ไม่ใช่บ้านวิโอลาครับรู้สึก
แล้วบ้านใครวะ
เอ๊ะ มัวบ้านแล้วนาย
แล้วมันบ้านใครอ่ะอุณที่แห่งนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่
อืม
ก็เป็นได้
อะไรเนี่ยช่องประตูอะไรเนี่ยเอ้ยลองเข้าไปดิ
เอาไงเอาไงดี เอาไงดีเอา เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
เออยุ่งเหอะนายไม่ใช่ริว
อุ ริวจะไม่ยุ่ง bank ก็จะไม่ยุ่งเหมือนกันนะครับ เฮ้ย
อ๋อบันไดนี่นะอ่าอ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาวะ
ลงไปดิบอกไงเข้าไปข้างล่างนั้นน่ะอาจจะเจอพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
วิ่ง วิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นวิ่ง
รัน เอาวิ่งวิ่งเลยหนังสือ เอ้ยอะไรอะเมื่อกี้
มันเหนื่อยนะเนี่ย
โอ้ยแค่นี้เหนื่อย ไป save save ไว้เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ ต้อง save หนึ่งสองสามสี่ห้า save เป็นสิบรอบอ่ะ
โอ้
อืม กันเหนียว
ถ้าทางนายจะกลัวมากเลยเนี่ย อะไรเนี่ยใครใครทักอะไรมา
อย่าทำกูเลยนะขอร้อง อ่ะคุยกับหนังสือได้เป็นบ้า
อ่ะ talk หน่อย talk หน่อย เออฉันเหมือนกันอ้าว
เก้าอี้
<laughs> ไม่ให้อ่านเลยเนี่ยโอ้รีบเหรอ
เอาไอ้กับไอ้เก้าอี้นั่นดิ bank จะไม่ยุ่ง bank จะไม่ยุ่งท่องไว้ในใจ bank จะไม่ยุ่ง bank จะไม่ยุ่ง
เต่า เต่าจะไม่ยุ่งฮะเต่า
ขอแค่
เฮ้ยประตูอีกประตูหนึ่งไงเราไปเปิดดูสิ
มันล็อกอะ
มันเปิดได้ยัง
ยัง
Save the Butterfly อ๋อบอกให้ช่วยแหละผีเสื้อ
แล้วผีเสื้อมึงอยู่ไหนครับ เอ๊ะ ผีเสื้อรู้สึกมันจะอยู่บนโลงนะไม่ใช่เหรอ
เออลองไปดูตู้นั้นดิมันเห็นมันมีแมลงอยู่ลองไปดูดิเปิดเปิดตู้ดูอ่ะข้างล่างอ่ะห้องล่างอ่ะ
อือหื อ จีเนียส
เขาบอกให้ save the butterfly อ่ะ เข้าไปเถอะ
นั่นชัดเจนเลยครับ butterfly
เออ ให้ช่วยผีเสื้อ
ผีเสื้อ มันไม่ได้เจอแค่ผีเสื้อนี่สิครับ ถ้าเกิดกูเดินไปหยิบเนี่ย อืม
อ่าทำใจทำใจกั้นหายใจก่อน ลองสำรวจอะไรต่างๆสิ
ไปแล้วไปแล้ว
take เลย เออ
ไปแล้ว save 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 อืม save อีกรอบหนึ่งกันเหนียว อืม save the butterfly save save rocket save the butterfly กู save แล้วนะ
butterfly เราเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
กู save แล้วนะ
บางทีสิ่งที่นายเอามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ เอ้ยอาจจะยังไม่ได้เอามานะ มันแค่บอกอะไรเฉย
อ
ๆ เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
ื ม fuck is
มันมีอะไรต้องทุบเปล่าทุบกระจกอ่ะ เออ
fuck is that the the cover is can but ออกไป
อ๋อ วันบัตรมันไม่สามารถพังได้
อ
ต้องหาอะไรมาเนี่ยมาทุบอ่ะ
ืม
เออ ลองหาดู
อื
มันน่าจะให้ทุบอ่ะ
ม
ใจกันว่าเอาใจกันไปทุบ
อืมเออโห มีคนทักสกายมาตอนนี้ ทักทักได้ถูกที่และถูกเวลามาก
เอ้ยห้องห้องที่มีใยแมงมุมไงลองเข้าไปดิ
เออ <laughs> เกมนี้อาจจะมีแค่สอง part นะครับ
มี part ต่อไปเถอะครับ
มันเดี๋ยวมันเป็นภาระ มันเป็นภาระต่อสมองครับ Real as barrel
เฮ้ยลีดโอ้โห อะไรเนี่ย อะไร ลบลบลบแปลว่าอะไร
Rope in the barrel
โอ้ช่างเหอะมาเดินเดินดูเดินดูสำรวจ ดู
Rope rope in the barrel barrel แล้วบาช้า
บาชา
Painting กูรู้ครับภาพวาด ไม่ต้องบอกหนังสือ small หนังสือเล็ก หนังสือเล็กกูไปแล้ว หนังสือเล็กแต่ว่าผม
มันบอกว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งหาย
หนังสือเล็กแต่ผมไม่เล็กนะครับ
โอ้หนังสือช่างแอร์
<laughs>
เออเราเข้าห้องที่มีใยแมงมุมสิ
ห้องไหนอะ
มันอาจจะมีอะไรอยู่ก็เป็นได้
แล้วมันห้องไหนอะไอ้ไอ้ห้องที่กูโดนเก้าอี้หัวเราะเมื่อกี้นั่นเหรอ
ไม่ใช่ อีกห้องหนึ่งสิ ห้องที่มีใยแมงมุมอ่ะ
นี่ก็โอเอมาเจ็ดนาทีแล้ว
นี่เนี่ยเดินเดิน เดินทางขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย ขวาขวาขวาอย่าบอกนายสับสนทางทิศทางนะขวา
อืม อือหือ
นี่นี่เนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยเออแมงมุมอ่ะใยแมงมุมอ่ะเออห้องเนี้ย
อู้เข้าไปบรรยากาศก็แดกหัวกูแล้วอืม
โอ้ยเข้าไปก่อนมันอาจจะมีของให้เก็บเออลองลองเข้าไปดู
อืม อืม อืมอืมประสาท ความฝันประสาททราย
เดินไปเลยเดินไปเลย สู่ความเวิ้งว้างเฮ้ยนั่นไงหนังสือหนังสือ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
<laughs> จะร้องไห้แล้ว
โอ้ยอย่าร้องเลยนะเป็นผู้ชายนะเฮ้ยเออเดินเข้าไปเลยอย่ากลัวอย่ากลัว
เฮ้ย butterfly butterfly
มันก็แค่นี่ไง Save the butterfly เช็ค
กูไปแล้ว
รีบหนีรีบหนีรีบหนี
เออ เออ what โอ้
แมงมุมมากินนายแล้วอ่ะ
อู้ อู
เอือก้ อุ้ยหัวขาดเลย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
เอาใหม่ เดี๋ยวนะก่อนจะไปสำรวจผีเสื้อลองสำรวจในห้องรอบๆก่อนมันมีอะไรเปล่า
อื้อหือให้สำรวจ ไอ้บ้าห้าร้อยนะเท่านี้เราก็รู้แล้วครับว่าในห้องนั้นมันมันไม่มีอะไรน่าตกใจแล้วเพราะกูรู้มาแล้วนะไป
เออต้องสำรวจดิ เออลองสำรวจทั่วๆก่อนเฮ้ยลองลองดูที่ประตูยังปิดได้ปะเปิดปิดได้
เออตอนแรกประตูก็เปิดเออ
นี่ลองอ่านนี่ดิ
เออ nothing
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นกระดาษอยู่ลองอ่านดู
puzzle เหรอ มันเข้าไปอ่านไม่ได้อะ
เฮ้ยไอ้นี่ไงตู้ตู้อาจจะมีอะไรอยู่ตู้เอออาจจะมีของล่อล่อใจแมงมุม
ของเหรอไม่มีอ่ะ
โอ้ไม่มีเหรอ
เออฮะไม่มีเลย
โอ้ เราเรารู้ว่าถ้าเกิดนายเก็บปุ๊บห้องมันจะล็อกทันที
อืม
ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเรานายออกจากห้องก่อน
อ๋อโอ้โหกูรู้แล้วมันให้ทำอะไร puzzle นี้
ให้แก้ปริศนาไง
ทำไมแก้อะไรอ่ะ
เห็นป่ะมีมันมีถังหนึ่งอ่ะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ไง
เออ
save เลย
อ่า โอเคโอเคโอเค โอเคและโอเค เออดันไปนี่แล้ว
อ้าว นี่ไงนี่ไงกระดาษกระดาษงานดู
The spider has poor eye.
Spider has poor eye เขาไม่สามารถมองเห็นสีได้ ไม่สามารถพูดถึงสีได้เลยอ่ะอ่านต่ออ่านต่อ
He can't even tell color apart.
เออเขาไม่รู้สี
อืมไม่รู้สี ตาบอดสี แล้วไงครับ ตาบอดสี
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เห็นอะไรวะ
เอ๊ะ ถังนี้ Piece rope of barrel.
เออเทค เออ
Get some rope.
ก็ซัมโลบ
Get some rope แม่ ได้ rope มาแล้ว rope มันคืออันใดหรือเจ้า ไอ้บุญเรือน
ไม่รู้สิ นี่เปล่า crowbar ลองลองดูดิ crowbar ลองใช้ดูกับ crowbar เนี่ย
คาวบาร์ไหนวะ
นี่นี่นี่เนี่ย โอ้ย เห็นเห็นเห็นตู้อะตู้นั้นอะใช้ได้ปะใช้ด้วยกันได้ปะ
เออวะเออ อืม เยี่ยมใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ นายลองเก็บดูสิ
เออ
ผีเสื้อและลบนั้นจะไปใช้งัดงัดห้องอะ เนาะ
เออวะ
เออเออน่าลองน่าลองอ่ะวิ่ง
อู้วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
ลองใช้ดูใช้ดู
เออเออเร็ว เร็ว แม่งมันมาแดกกูแล้ว
ใช้ item สิ
มันใช้มุกก็ใช้ item ไม่ได้
เฮ้ยหรือไม่ก็ลองเอา piece of rope เนี่ยไปที่ห้องเมื่อกี้
เออวะ
ยังไม่ต้องเก็บผีเสื้อนะไอ้เก็บ rope นั้นก่อนแล้วก็เอาเดินออกมาเออเนอะ
โอเค เออ ผมขอประกาศนะที่นี้ <laughs> นี่จะเป็นรอบสุดท้าย <laughs> ในคลิปนี้ <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งล้มเลิก
เป็นกูอะ
เก็บเก็บไอ้ rope ก่อนเก็บไอ้ rope ก่อนแล้วค่อยช่วยผีเสื้อ
เก็บลบ
มันน่าจะทำอย่างนี้
เทค เอ้ย
เออเอ๊ะลองออกจากห้องดูออกจากห้อง
ลบ ลบมันเป็นสารหล่อลื่นนี่หว่า
เห็นเปล่าเออได้ด้วยนี่ไงนี่ไงเดินเดินมาเดินมา
ใช่ปะ แล้วมันก็ต้องโอ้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 เมื่อกี้มันอะไรดังชิ่งเลยอะ
save
<laughs>
ไม่รู้สิเดินมาก่อนเถอะทางซ้ายอ่ะ
อืมเข้าไปแล้ว
แล้วเข้า
โอ้ย นี่มันต้องมีอะไรกับเกี่ยวกับผีเสื้อนี่แน่นอนแน่นอนแน่นอนใช้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ เห็นไอ้ตรงตู้นั้นมันบอกว่าไอ้นี่เลย
ตรงตู้ไหน
ไอ้ตู้ที่มันพังๆอ่ะมันพูดถึงโลบอยู่อ่ะ
ตู้ที่มันพังๆ
กลับกลับกลับไปใหม่กลับไปใหม่ เออเดินเดินมาเดินมา
นี่เหรอ
นี่เนี่ยตู้บนเนี่ยเออเห็นป่ะ
เออเดี๋ยวลองใช้ลบดู ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันอะ
ไม่ลองดู ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ดูอีกฝั่งหนึ่งมันมีสองฝั่ง
อืม
ไหนลองใช้ดูใช้ได้ปะ
ใช้ไม่ได้อีกอะ
เดี๋ยวลองเอาไปให้คนล่องหนดูสิคนล่องหนน่ะเออ ไปคุยดูกับคนล่องหนน่ะ
แน่ใจเหรอไม่ใช่ว่ามันจะแดกกูอีกนะ
ไม่แดกหรอกอย่าไปกลัวสิ
เฮ้ย เอาละใจดีสู้เสือครับ
ลองลองลองเอาของไปให้ดู
สวัสดีจ้า ผมมา
รู้สึกมันยืนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมมาอย่างสันติ
มันยืนอ่านหนังสือตรงนี้นู่นนู่นมุมห้องอ่ะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มีกองหนังสือเยอะๆบนพื้นน่ะ มันจะมีเงามันอยู่
อ๋อ
เออนี่ไง
ผมเอาโรบมาให้อ่า
อ่า จะให้ฉันจริงเหรอเออจริงเอาไปเลย
กิฟต์มึงเอา ไป
Give love
แทงยู
thank you ขอบคุณ
take this
อ่ะเอานี่ไป
get a book of death หนังสือแห่งความตาย
มันคือ Book of Death อ่าแล้วเอาหนังสือนี่ไงนี่ไงได้หนังสือแล้วหนังสือที่หายไป ออกมาเอามาจากห้องนี้แล้วเซฟไป
อู้ อู้อัศวินเคลื่อนที่
จริงอ่ะ
อัศวิน อือหือมึงเคย
อัศวินหาย
อัศวินมึงเคยอยู่นี่มึงเดินไปไหนครับ นะ เอาไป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  หนังสือ Book of Death Book of Death เฮ้ยอ่านได้ด้วยอ่ะ อ้าวอ่านไปแล้วมันขยี้ตาอ้าวขยี้ตาแล้วตาแดง
ก็อ่านดิ
อ้าวอ่านไปขยี้ตาไป
วิตาแดงแล้ว
เออเออ
ชีวิตจบสิ้นแล้วนาย
อืม ก็อืมผมขอตัดคลิปที่สองแต่เพียง
โอ้ บอกแล้วอย่าไปอ่านก็ไม่เชื่อเลย
เพียงเท่านี้นะครับนะต่ออีกรอบหนึงก็ได้
เออเอาใหม่เลยอย่าไปอ่านอย่าไปอ่านไปวางเฉยๆอย่าอ่านอย่าอ่าน
เมื่อกี้กูพลาด Book of Death
ชื่อก็บอกอยู่ว่า Book of Death อ่านแล้วตายยังจะอ่านอีก
มาโหมันอะไรวะอยากให้เธอรู้
อืมว่าฉันเจ็บ
Don't read อืม Don't read
Don't read
โอ้
พุทเออ
อะไรวะ
วางหนังสือแล้ว เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงกระจกแตก
ไงต่อ อู้หู กูรู้เลยกระจกแตก รู้เลยอ่ะ อืม
มันมีอะไรเหรอกระจกแตก
เดี๋ยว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 
เดินไปหาหน่อยสิไปจ้าเอ๋กับกับเขาหน่อย
ว่า ว้า อะ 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 อืม
เจออะไรอ่ะ
หมีกระทืบ
นะ
หมีกระทืบกู อืม เอาละครับ ขอจบ <laughs> part สอง แต่เพียงเท่านี้ และแน่นอนครับ อาจจะมี part สามมา
เออ
แต่ว่า คงอีกนานครับผม
เดี๋ยวไม่น่ารีบเลย
bye